อ๋อแต่ได้เหรอ
ใช่ครับ ครับ สมชายไม่รู้อะไร นำเสนอเข้าเรื่องคุยเฟื่องเรื่องไม่รู้ ในวันนี้กับพระอาจารย์ธีรพล นะครับ ครับผมถวายความเคารพพระอาจารย์ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของทางสายกลางของคนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทางสายกลางของคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ เป็นสายกลางจริงๆนะ ค่อนข้างที่จะดูยากหรือ น้อยมากที่จะพิจารณาเห็นทางสายกลางที่แท้จริงของคนรุ่นใหม่ วันนี้ก็เลยอยากจะถามพระอาจารย์ในเรื่องของคนรุ่นใหม่ ในฐานะที่พระอาจารย์เองก็เป็นอาจารย์บรรยายในเรื่องของ ทางสายกลาง ก็มีประสบการณ์อยู่พอสมควรก็อยากจะถามอาจารย์นะครับว่า คนรุ่นใหม่ ในยุคนี้นะครับเป็นอย่างไร
จริงๆแล้ว ก่อนอื่นต้องขอพูดแบบตรงไปตรงมาว่า คนรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันนี้ก็เป็นอะไรที่ ตัวผมเองก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยทันเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนยุคเรา
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าสมัยนี้มันเทคโนโลยีเข้ามา
ใช่ครับ
เยอะ
ในยุคเราที่เราพอจะจำความได้เราก็มีการเล่นดินเล่นทรายอย่างใกล้ชิดธรรมชาติ
ใช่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  เป็นการละเล่นที่เรา
ทีนี้คนรุ่นใหม่
คือคนรุ่นถ้ายุค 90 ลงไปเนี่ยจะ
ใช่ครับ
นะ คือของเล่นก็จะเป็นพวกดินพวกทรายแต่สมัยเนี้ยทุกวันเนี้ยมัน
พวกดินพวกทราย ก็ที่เห็นที่ทราบๆกันอยู่ก็จะเป็นเทคโนโลยีเข้ามา
ที่เห็นเนี่ย ใช่ใช่แต่
ทีนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกอะนะครับว่าตอนถ้าเทียบกันช่วงไทม์ไลน์ เอาสั้นๆ20ปีที่เราที่จะบอกอะ
ครับผมครับผม
เทคโนโลยีมันเพิ่งจะมามีบทบาทแบบชัดๆเนี่ยภายใน15ปีที่
เทคโนโลยีที่มามีบทบาทมันพวกโทรศัพท์พวก
ครับโทรศัพท์ครับโทรศัพท์ที่เราเห็น
โน้ตบุ๊กพวกแท็บเล็ตอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับการสื่อสารแบบเขาแบบว่าไร้พรมแดน
ใช่ก้าวกระโดดก้าวกระโดดจริงๆเนี่ย
นะ
ที่ผมจำความได้ประมาณ15ปีที่เนี่ยช่วงนี้เองนะครับเพราะว่า
ที่ย้อนลงไป15ปีอ๋อนี่ก็ไม่นานนะครับ
ย้อนลงไป15 ปี ไม่นานนะครับส่วนตัวผมว่าไม่นานเพราะว่าผมยังจำได้ว่าโทรศัพท์
ไม่นาน แต่
ตอน15ปีที่แล้วยังเป็นปุ่มกดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็เวลานั้นมันยังเราจะไม่รู้กิจกรรมของคนมากอย่างเงี้ย เราจะไม่รู้ว่าเขา
อืม
มีไลฟ์สไตล์ทำอะไรทำอะไร เหมือนกับว่าเวลานี้ ใครทำอะไรนิดหน่อยเขาลงโพสต์แล้วเราก็รู้ของเขาไปเลยใช่
อ๋อเหมือน จะบอกจะสื่อว่า สมัยก่อนก็เหมือนว่าเรารู้ในแค่ชุมชนเหมือน
ใช่ครับ รู้แค่คนใกล้ตัว
ก็เป็นภาษาที่เราคุยกันอยู่ในกะลาว่างั้นเถอะเอออยู่ในกะลายังไม่ได้ออกนอกกะลา
ใช่ๆ
นะการสื่อสารก็ยังไม่ขนาดนี้
ใช่
การที่เราจะไปไหนทีต้องอุ้ยนั่งรถเป็นวันสองวันกว่าจะเข้ากรุงอะไรอย่างนี้
ใช่
นะ แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นละ
ทุกวันนี้ไม่ใช่แบบนั้นทีนี้ก็เลยมองว่าเด็กยุคใหม่อะ ถ้าจะว่าเขาเก่งกว่าเราไหม มันก็ต้องถามต่ออีกว่าเขาเก่งในด้านไหนใช่ไหมครับทีนี้ทางสายกลางที่เมื่อกี้พระอาจารย์กำลังจะบอกว่าเรื่องศาสนาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยความเชื่อ
ครับผม ใช่ใช่ใช่เรื่องวัฒนธรรมเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ
อย่างที่บอกครับเวลานี้มันเปลี่ยนไปแบบก้าวกระโดดค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปแบบ แบบไวแบบจนเราตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันนะบางที
ครับผมครับผมครับผม เออ
ก็ เมื่อปีที่ผ่านมาเขาตั้ง generation ใหม่เนี่ยเป็น gen ตั้งแต่ปีเนี้ยที่ผ่านมาครับเป็น gen ใหม่เวลาเนี้ย
จริงครับผม
เป็นเด็ก gen ใหม่นะเป็น gen beta นะผมจำไม่ผิดนะ
อืม โอ้แสดงว่าเหมือนกับว่า ยุคเก่าหรือวัฒนธรรมเก่าๆเนี่ยเริ่มจะหมดบทบาทไปแล้วมายุคใหม่เนี่ยจะใช้เป็นเจนใหม่ที่จะรับวัฒนธรรมทางตะวันตกมันจะเป็นอย่างนั้นเลยไหมครับ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็คือ gen ใหม่เนี่ยเขาตั้งมาเพื่อที่ว่าเราต้องดูกันอีกทีเราไม่สามารถวิเคราะห์อะไรได้เลยเวลาเนี้ยโลกมัน
ครับผมครับผม
ด้วยความที่ว่าเทคโนโลยีมันไปไวมาก
อืม
การจะเอากรอบเดิมๆของที่เรายุคเราใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันค่อนข้างจะแล้วผมก็ไม่ น้องๆบางคนที่ผมไปสัมผัสผมสอนศีลธรรมในโรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับผม
เอาเข้าจริงแล้วพอถามไปเขามีความคิดที่ดีนะครับผมว่าเด็กผมค่อนข้างเข้าไปทางเด็กรุ่นใหม่เขามีความคิดที่
อืม ครับครับ
บางทีเขาตอบคำถามบางคำถามที่เราตั้งไปเนี่ย มันได้คำถามที่น่าฟังได้หลายๆอย่างมากเลย
อืม สืบเนื่องจากเทคโนโลยีนี้มีส่วนเกี่ยวข้องไหมพระอาจารย์ในเรื่องการสื่อสารรับรู้ข่าวสารจากช่องทางต่างๆแล้วมาเป็นการพัฒนาหรือการซึมซับที่จะเอาคำตอบเหล่านั้น มาใช้ในเรื่องของการเรียนอันนี้จะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหน
ผมว่ามีส่วนครับเทคโนโลยีแน่นอนมันมีส่วนเพราะว่าเวลานี้เราทุกคนมีโทรศัพท์มือถือมีการ รับทราบข้อมูล
ใช่ใช่ครับ
ก็ ทีนี้ทางสายกลางของเด็กในปัจจุบันเนี่ยถ้าจะให้ผมตอบแบบฟันธงค่อนข้างยากนะครับแต่จะพูดแบบวงกว้างๆไว้ก็คือว่า
ครับผม
เวลานี้นักวิชาการทางพุทธศาสตร์ที่ เด็กบางคนบอกว่าเขาไม่มีศาสนาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะมีตามสถิตินะครับที่เขาเช็คว่าคนไม่มีศาสนาเยอะมาก
ใช่
ถ้าทั่วโลกนี้อาจจะเยอะกว่าพุทธอีกด้วยนะครับ
ครับ ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อกี้เรายกเรื่องเทคโนโลยีกับโลกที่มันก้าวไปแบบอย่างที่เราไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมครับ
ใช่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 ครับ
เวลานี้ศาสนาเองก็ว่ากันว่ามันไม่ได้มีแค่อย่างที่เรา รู้จักใช่ไหมครับพุทธคริสต์อิสลาม
ใช่ใช่
เอาเข้าจริงแล้วมันมีประมาณ72กว่าศาสนานะครับ
ครับผม
ความเชื่อลัทธิ
บวกลัทธิอะไรด้วยเออ
ใช่ครับ ก็ผมว่าเป็นธรรมดาที่เด็กเขายังสับสนอยู่ว่า โอเคมัน เขาถ้าวันนี้เราพูดถึงเด็กนะครับ
ครับผม
เด็กที่ ยังเขาอาจจะยังอยู่ในช่วงผมมองเรื่องช่วงวัยนะ
ครับผม
มองเรื่องช่วงวัยที่เขายังต้อง เป็นธรรมดาที่เขายังสนุกเขายังไม่ได้เจอทุกข์ถ้าพุทธเราต้องบอกว่าต้องเจอทุกข์ก่อนถึงจะหาวิธีการที่มันจะมาดับทุกข์ดับอะไร
อืม ครับผม
ผมว่าเป็นเรื่องไม่แปลกที่เขาจะยังบอกตัวเองว่ายังไม่ใช่ทางสายกลางหรือเขายังไม่ใช่มีศาสนา
เหมือนเขาบอกว่า เลือกไม่ได้
ใช่ครับ
ยังเลือกไม่ได้
ยังเลือกไม่ได้
เป็นเหตุไหมครับเรื่องการสื่อสารเนี่ยคือ อย่างปัจจุบันนี้บอกว่าโลกไร้พรมแดนเนี่ยมันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดนะครับเพราะว่า เหตุทุก ทุกซอกทุกมุมของโลกอะมันสามารถย่อมาอยู่กับมือถือได้หมด
ใช่
มันเป็นไปได้ไหมครับว่าเรื่องศาสนานี่มันก็มาอยู่ในโทรศัพท์อยู่ในมือถือแล้วเด็กๆพยายามที่จะรู้ทุกศาสนา
ใช่
พอรู้ทุกศาสนาเนี่ยมันเกิดข้อเปรียบเทียบเป็นเหตุไหมครับที่ถ้าตัดสินใจไม่ได้ที่จะ เป็นพุทธไหมเป็นคริสต์ไหมเป็นอิสลามไหมอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนศาสนามาถือพุทธก็เยอะนะครับทั่วโลกนะ
เรื่องหนึ่งเนี่ยที่ผมมองอันนี้ส่วนตัวเลยนะครับ
ครับผม
เวลาเนี้ย กูรูหรือถ้าภาษา เฟซบุ๊กเขาเรียกเกรียนคีย์บอร์ดหรืออะไรที่เขาพยายามจะบอกตัวเองว่าเป็นผู้รู้ในเรื่องนั้นๆไม่ว่าจะศาสนาจริงๆศาสนาผมมองว่า
ครับครับ ครับผม
ไม่ว่าศาสนาไหนในส่วนตัวผมว่าดีหมดเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นทุกศาสนา
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าทุกศาสนาเนี่ยสอนให้เป็นคนดี
สอนให้ดีหมด แต่ว่าปัญหาจริงๆอาจจะมาจากข้อมูลที่มันเยอะมากเวลานี้เขาเสพข้อมูลจนเยอะจน
ใช่ ใช่
ไม่รู้ว่าบางคนบอกว่าทำสิ่งนี้แล้วมันดี
ครับผม
บางอีกมาอีกคนนึงบอกว่าสิ่งนั้นไม่ดีอันนี้ดี
ครับเหมือน ในเรื่องของข้อมูลนะอันนี้ส่วนตัวของผมนะบางทีผม search ไปคำเดียวกันเนี่ย search วันละครั้งบางทีคำตอบคนละ อย่างกันเลย
นั่นแหละครับ
นะ
อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นปัญหาส่วนตัวผมนะครับ
ครับผม
ทีนี้เราจะโทษเด็กอะผมว่าเราอาจจะด่วนตัดสินไปหน่อยว่าเด็กเขาไม่มีศาสนาหรืออะไรอย่างเงี้ย เราต้องทีนี้เราต้องย้อน มองย้อนกลับมาในคำสอนพุทธเราใช่ไหมครับว่า
ครับผม
พระเจ้าไม่เคยบังคับใครให้มา
ใช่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 ครับอืม
ครับ ไม่เคยบังคับใครให้มาต้องมาเชื่อสิ่งนี้อะไร ท่านจะให้โอกาสไปโอเคคุณลองไปใช้ชีวิตดูก่อนคุณมีทุกข์ ก็ยังไม่บังคับให้มาหาคุณนะครับ
ครับผม ใช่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 
โอเคคุณมีทุกข์แล้วคุณลองใช้วิธีความเชื่อของคุณก่อน
ครับ
ถ้าหายก็โอเคไม่เป็นไรผมก็ไม่
เหมือนง่ายๆคือคุณใช้วิธีของคุณไปก่อนเนี่ย
ใช่ครับใช้วิธีของคุณไปก่อนเลย
คุณจะแก้ทุกข์ตรงนี้ยังไงคุณแก้ไปก่อนเออ
ใช่ครับ ทีนี้ถ้ามัน ผมเชื่อว่าวันหนึ่งก็ถ้าเรามั่นใจ ซึ่งผมก็มั่นใจเรานักบวชเรารู้อยู่แล้วว่า
ครับผม
เราไม่มีการวิจิกิจฉาในคำสอนพระพุทธเจ้าท่านอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า
ครับ
ที่เมื่อมันมีทุกข์เรามีแนวทาง ที่
ใช่ใช่
เราก็พอจะเห็น
อืมใช่
ที่เราเป็นพระเนี่ย
อย่างเราเป็นสมณะเนี่ยถ้าทุกข์เกิดปุ๊บแรกเลยเราต้องหาทางที่ออกให้เราเป็นทุกข์
ใช่ครับอันเนี้ยเป็นกฎที่
แล้ว
ผมเชื่อว่าเวลานี้วิทยาศาสตร์เขาก็ค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักมาทางพุทธเราเยอะนะครับ ว่า
ครับผม
กฎไตรลักษณ์เนี่ยความไม่แน่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือไม่จะเป็น กระบวนการทางวิปัสสนาเวลานี้มันสามารถวัดได้ทางเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์แล้วว่ามันเกิด
อันนี้คือความทันสมัยใช่ไหมครับแต่ก่อนเขาบอกว่าการในเรื่องของเจริญจิตภาวนาเนี่ยคุณเอาอะไรมาวัดว่าคุณบรรลุถึงขั้นนั้นขั้นนี้ใช่ไหมแล้วจิตใจคุณว่างคุณว่างคุณอาจจะโกหกก็ได้แล้วใครจะไปตรวจสอบคุณได้ว่าคุณว่างไม่ว่างแต่ทุกวันนี้สามารถ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
เช็คได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
จะพูดว่าเช็คได้มันก็จะเป็นการเข้าข้างหรือเราจะยกย่องตัวเองเกินไปครับแต่ว่า ใช้คำว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถเป็นการ อะไรเป็นให้แนวทางปฏิบัติของเรามันมีน้ำหนักอะครับ
ครับผม
ด้วยวิธีการ ใช้เครื่องที่มีชื่อว่า MRI
อืม
เวลาที่เราสวดมนต์ ปรากฏว่าสมองเราจะมีการทำงานเป็นคลื่นที่มันไม่ใช่เบต้าครับเขาเรียกมันเป็นคลื่นแบบ อัลฟาค่อยๆไปเหมือนกับพูดง่ายๆคือว่า
อืม
สภาวะอารมณ์มันจะนิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับเวลาเราสวดมนต์
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันพัฒนาถึงขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
งั้น นะถ้าผมมองลึกเข้าไปถึงอีกจุดหนึ่งมันก็สามารถวัดได้คนไหนเป็นอรหันต์คนไหนไม่เป็นอรหันต์
จริงๆความเป็นอรหันต์ก็เป็น ส่วนตัวผมคิดว่าเราควรจะสงวนไว้หน่อยหนึ่งก็
ไม่อยากจะล่วงก้าวล่วงไม่อยากก้าวล่วงนะ
ใช่ไม่อยากจะก้าว เวลานี้ถ้าเรื่องนี้เป็นละเอียดอ่อนมากเลยครับใช่
เป็นของ ใช่ใช่ ถ้าเป็นพุทธก็คือว่าเป็นของสูงนะถ้าเราเป็นนักบวชเราต้อง
ใช่ครับ
ยกย่องในเรื่องของอรหันต์เออนะ เดินนี้เรื่องนี้ก็เรื่องนี้ก็ขอโทษทีนะบางทีเราก็
อรหันต์นี่อาจจะ
มันถ้าคุยไปอาจจะคุยผิดแนวอาจจะเป็นการจาบจ้วงเข้าไป
ใช่ครับ
นะครับในเรื่องกลับมาเรื่องสายกลางของเด็กยุคนี้ดีกว่าครับ และในเรื่องการเทคโนโลยีเข้ามาเยอะๆอย่างนี้พระอาจารย์คิดว่ามันจะกระทบในเรื่องของ วัฒนธรรม ของดั้งเดิมหรือเปล่าครับ
มันจริงๆกระทบไหมในอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ
ครับผม
แต่ละยุคที่มันเปลี่ยนไปตามประวัติศาสตร์ทุกครั้งที่มีสิ่งใหม่มาแทนที่มันกระทบของเดิมอยู่แล้วครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าทีนี้ คนที่อย่างพระเราเนี่ยเราจะมี บทบาทหรือจะมีวิธีการยังไงที่จะรักษาไว้ให้มันได้คงอยู่ได้นานที่สุด
ครับผม
แม้แต่พระไตรปิฎกบอกเองว่าเวลามันก็เสื่อมไปเรื่อยๆครับ
ใช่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 ครับ
จนช่วงหนึ่ง ว่างจากเว้นจากพระอรหันต์แล้วก็จะมี เขาก็ทำนายว่ามีพระศรีอริยเมตไตรเข้ามา
เข้ามา เข้ามา เขาเรียกว่ามา
เป็นองค์ต่อไปตรัสรู้องค์ต่อไปใช่ไหมครับนั่นก็หมายความว่า
ครับผม
แม้แต่ในคัมภีร์เราเองก็บอกว่ามันเสื่อมยุคแต่ละยุคที่ผ่านๆไป
บอกไว้
มันเสื่อมอยู่แล้ว
บอกไว้ชัดเจนด้วยครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องความเสื่อมในเรื่อง
ใช่ครับมันเสื่อมอยู่แล้ว
ตอนนี้พระภิกษุสงฆ์เราถูกโจมตีมากเลยในเรื่อง ของการ สิกขียวัตรของเราเนี่ยแหละในการปฏิบัติตัวของพระภิกษุสงฆ์เนี่ย พระอาจารย์มีความรู้สึกยังไงกับการปฏิบัติตัวที่เข้าตามยุคตามสมัยของสมณะของเราครับอาจารย์
จริงๆเรื่องเสขียวัตรเนี่ย ผมก็มองเรื่องว่าถ้าเกิดปัญญาชนเขาน่าจะพ
พอเข้าใจ
อเข้าใจอยู่นะครับเพราะว่าก็อย่างว่าสมมติ
ครับผม
อย่าง การอุปมาอุปไมยในพระไตรปิฎกก็จะอุปมาแบบล้อเกวียนใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
เป็นธรรมดาที่ล้อเกวียนต้องทับรอยเท้าโคเพราะมันต้องวิ่งตามมา
ใช่
แต่ว่าถ้าเราเวลานี้ถ้าเราเอาให้แบบเข้าใจง่ายเป็นธรรมดาที่ล้อรถรอยเท้ารอยรถยนต์
ครับ
ต้องทับ เราเปลี่ยนจากล้อเกวียนเป็นรถยนต์
ครับผม
จุดหมายมันอย่างเดียวกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่วิธีคิด mindset ของคนก็ยังแบบ พระต้องอยู่ป่าสิพระต้อง
ใช่ใช่ครับตอนนี้ ในสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยเยอะนะครับเนี่ยโจมตีเรื่องสมณะเรื่องนักบวชนี่เรื่องของการวางตัวการใช้ของ ที่เหมือนแบบจะเป็นค่อนข้างที่จะ ตามโลกตามสมัยมากไปแต่จริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบเหมือนพระอาจารย์ พูดเนาะที่ว่าเหมือนกับล้อเกวียน หมุนตามล้อไอ้รอยทับรอยเท้าโค
รอยเท้า เท้าโคเพราะมันต้องวิ่งตาม
โคเปรียบเสมือน ความเจริญ เทคโนโลยีที่เข้ามา แล้วมันก็ไม่แปลกที่ล้อเกวียนจะหมุนตามรอยโคไป แต่จริงๆเหมือนพระอาจารย์มากนะผมตรงนี้ผมสนับสนุนมากเลยที่บอกว่าปัญญาชนน่าจะเข้าใจในเรื่องของการ นะ
ใช่
ผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเหมือน <laughs> เป็นอย่างนั้นนะครับ
เป็น จริงๆการให้ทุกคนเข้าใจผมว่าก็ ไม่มีวันเป็นไปได้ไม่มีวันเกิดขึ้นจริงอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนั้นคือความเป็นจริงแต่ในความรู้สึกส่วนตัวในความรู้สึกส่วนตัวถ้า
ครับ
ทุกคนเข้าใจอย่างนั้นคือการโจมตี นักบวชอย่างเราก็จะน้อยลง
ก็ดีนะครับจริงๆผมมองอีกมุมหนึ่งนะครับเวลาที่มีคนโจมตีมันก็ทำให้เราต้องคอยระวังในการใช้
นะ
ก็คือมันก็มีอย่างที่เขา
อืม เหมือน เหมือนเครื่องสแกนเหมือนเครื่องสแกน
ใช่ครับ ก็ต้องคอยให้เราใช้เทคโนโลยีอย่าง ที่มันเกิดประโยชน์ในทางศาสนาของเราให้มากที่สุดคือเราต้องใช้แบบ ให้มันเกิดประโยชน์ไปในทางที่พัฒนาคนหรือเพื่อ
ครับ
ศึกษาเรียนรู้ในทางพระไตรปิฎกของเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงผลักอย่างหนึ่งนะ น้ำถ้าไม่มีก้อนหินลงไปก็ไม่รู้ว่าน้ำข้างล่างมันจะขุ่นหรือมันจะแรงกระเพื่อมน้ำจะทำให้ปัดฝุ่นออกได้กว้างขึ้นทีนี้เรา กลับมาในหัวเรื่องของเราที่ว่าเยาวชน หรือคนยุคใหม่กับทางสายกลางเนี่ย พระอาจารย์ว่าเรื่องคุณธรรมจริยธรรมในปัจจุบันนี้สำคัญไหม สำคัญกับคนยุคใหม่ณปัจจุบัน
คุณธรรมจริยธรรมก็ยังไงมันสำคัญ
ไม่ว่าจะยุคไหน
ไป ยุคไหนถ้ายังมีมนุษย์อยู่ร่วมกันอยู่
ครับผม
คุณธรรมกับจริยธรรมเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากอยู่แล้วครับ
อืมแต่ทีนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของคุณธรรมถ้าเราจะมองกัน นะผมว่ามันเริ่มจะ ลดน้อยถอยลงแล้ว
จริงๆอ่ะผมก็ยังยืนยันว่าเข้าข้างเด็กนะครับ เด็กที่น่ารักเด็กที่ยังมีความ ที่เราอาจจะเอา โอเคมันมีแหละเด็กที่ มีลักษณะเชิงลบในทางศาสนาแต่ผมก็ยัง
ใช่ใช่
เด็กเด็กกลุ่มนั้นก็ไม่เป็นไรให้เขาไปได้เผชิญก่อนแต่ว่าเวลานี้เราควรจะโฟกัสเด็กที่เขายังพอ
อืม
ไปได้พูดง่ายๆ
ก็เหมือนบัวเปรียบเหมือนบัวกำลังโผล่ขึ้นจากน้ำที่เราจะไปยังไงดีเราต้องคอยไปชี้ตรงนั้นมากกว่าที่เราจะไปมองไอ้สิ่งที่
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ไม่ดีแล้วเน่าแล้ว
เด็กเด็กเขาว่าผมก็ยังว่าเด็กไม่ยังไงไม่เน่าหรอกครับเด็กยังไงก็ต้องวันหนึ่งเขาต้องเรียนรู้ก่อน
อืมมัน อย่างปัจจุบันเนี้ย ทำไมผมต้องยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเพราะว่าเรื่องข่าวสาร ที่เราสื่อต่างๆที่จะลงมากที่สุดคือเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมเรื่องอาชญากรรมเรื่องแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้อนันตริยกรรมเนี่ยเยอะนะครับ เนี่ยแหละผมนึกบอกว่าคุณธรรมจริยธรรมจะตั้งโจทย์ตัวนี้ขึ้นมาว่ามันสำคัญไหมกับคนรุ่นใหม่ในยุคนี้ นะครับ
สำคัญครับสำคัญยังไงยังไง
สำคัญ
ยังไงคุณธรรมจริยธรรมมันยังสำคัญอยู่แน่นอนครับ แต่เด็กที่เวลาเนี้ยโอเคเขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่า ศาสนาพุทธมีความสำคัญยังไง
ใช่ใช่ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องปกติเลยครับเป็นเรื่องปกติของเด็กที่
อืม
ในวัยของเขาอะเขายัง ประสบการณ์อะเนาะประสบการณ์เรื่องความเห็นทุกข์เรื่องการไปเจอทุกข์อย่างที่บอก
ครับครับครับ
เขายัง
เอาง่ายๆคือเขายังไม่ให้ความสำคัญกับทุก
ใช่ครับเขายังไม่เจอทุกข์ยังไม่เจอการสูญเสียที่มัน
เออ มันแบบรุนแรงอืม
รุนแรงเพราะผมเชื่อมั่นในคำสอนพุทธเราว่ามันเป็นยังไงอะเวลาที่ความทุกข์มันปรากฏอะ ส่วนใหญ่แล้วเราต้องหาวิธีครับคนเราทุกคนต้องหาวิธีมนุษย์สัตว์มันจะหาวิธี
อืม ครับผม
ถ้าไม่ฆ่าตัวตายไปเองหรือมันทุกข์จนแบบคิดอะไรไม่ออกแบบจบชีวิตตัวเองอย่างเงี้ย
โดนโดนโดนบีบคั้น
ใช่
จนไม่สามารถหาทางออกได้
ครับ
อืมอันนั้นคือการ แก้ปัญหาส่วนตัวแล้วแต่คุณจะรอดพ้นไปยังไง
ใช่
นะ
ทีนี้พูดถึงทางสายกลางใช่ไหมครับทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าท่านค้นพบก็คือมัชฌิมาปฏิปทาคือ การออกจากทางสุดโต่งสองสายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันแรกคืออัตตกิลมัฏฐานุโยคอันที่สองคือ
ครับผม
กามสุขาริกานุโยค
ครับผม
ทีนี้ผมมองอย่างนี้นะครับ อัตตกิลมัฏฐานุโยคอยากให้จินตนาการคำว่าอัตตะ และสภาพบริบทโดยรวมของอินเดีย
ครับ
ยุคนั้น
ครับผม
ว่าส่วนใหญ่มันไปในทางไหนก็คือบูชายัญใช่ไหมครับ
ครับผม
เวลานี้การที่เราจะมองเห็นทางสายกลางในยุคปัจจุบันผมมองว่าเราต้องมองมวลรวมของสังคมที่มันเวลานี้อะไรเป็นปัญหามากที่สุดของเด็ก
อ๋อ
อย่างเช่นเกมออนไลน์
ครับผม อืม
เกมออนไลน์สมมตินะครับเกมออนไลน์
ครับผม แต่เดี๋ยวนี้เกม
บุหรี่ไฟฟ้า
อืม
สมมติบุหรี่ไฟฟ้า
เกมออนไลน์เดี๋ยวนี้มันมีบทบาทกับเยาวชนมากเลยครับ
ก็เท่าที่เห็นเท่าที่พอที่เห็นภาพที่แบบ
อืม
ถ้าเราอันนี้เราบีบประเด็นมาคือทางสายกลางของเด็กและเยาวชนใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ถ้าเรามองอัตตะเราต้องมองสองเรื่องนะการมาสุขานิการนุโยคกับอัตตะ
ครับผม
เวลานี้ปัญหาที่ ถ้าคิดเป็น สถิติแล้ว เด็ก ให้ความสำคัญกับอะไรก็ น่าจะเป็นเกมออนไลน์หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เวลานี้ที่น่าเป็นห่วงก็ บุหรี่ไฟฟ้าก่อนละกันสองเรื่องนี้แค่สองอันนี้เลย
อืม เป็นบุหรี่ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ารัฐบาลจะมีการประกาศนะครับ
ก็ดีครับผมอนุโมทนาเพราะว่าผมก็ค่อนข้างเป็นห่วงเยาวชนที่
อืม อืม อืม
มีไฟฟ้ามันค่อนข้างที่จะมา
อืม
โอ้โหค่อนข้าง
ครับตั้งแต่เป็นข่าว ที่สตึกใช่ไหมครับที่ว่าเด็กนักเรียนดูดบุหรี่ไฟฟ้าจนสมอง
นั่นนะครับ
อืม
เนี่ยเราต้องมองเรื่องอัตตกิลมถานุโยคสำหรับความคิดผมเนี่ยเราต้องมองปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงไงครับเราถึงจะพูดที่ถึงทางสายกลางว่าเด็ก
อืม
ที่ทำไมเขาถึงมองยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราต้อง
ครับ
ยก มัชฌิมาปฏิปทาที่มันพอจะเห็นแล้วพอมาจับได้
อืม
ความสุขของเขาเวลานี้เขาอาจจะมีความสุขกับการดู YouTube ได้เป็นวันๆใช่ไหม
ครับผม
ดูดาราเกาหลีที่เขาชื่นชอบดู
ดูซีรีส์
ซีรีส์ใช่ไหมครับ
<chuckles> ครับผม
ก็อาจจะเป็นคำถามต่อไปว่าแล้ว เราจะมีมาตรการยังไงในการ ทำให้เขาดึงเวลาครอบครัวน่าจะสำคัญนะครับเรื่องนี้
อืมสังคมครอบครัวสังคมเล็กๆนะครับ
ใช่ ผมว่า ทางสายการที่จริงๆเนี่ย น่าจะเริ่มจากครอบครัวนี่แหละ
แต่ตอนนี้ผมว่าหลักเลยนะหนึ่ง สิ่งที่เราจะสามารถดึงเยาวชนให้กลับมาอยู่ในทางที่บอกว่าเป็นคุณธรรมจริยธรรมไม่ได้นะหนึ่งในเรื่องการอบรมคุณธรรมจริยธรรมบ่อยๆแล้วก็นำเยาวชนเข้าวัดเพื่อเขาจะได้เห็นอะไรสิ่งนี้แต่ แน่นอนแหละครับคำว่าเยาวชนเนี่ยเพื่อนก็จะสำคัญเนี่ยขนาดพ่อแม่ยังไม่ได้สำคัญเท่าเพื่อนนะครับแต่ทีนี้เรา พระอาจารย์มีแนวทางหรือแนวคิดอย่างไรที่เราจะเอา กลุ่มนี้ มาชี้แนวทางให้เดินตามมาพูดอันนี้ไม่ดีนะอันนั้น ไม่ควรทำนะอันนั้นทำได้แต่อย่าเยอะนะเออ เราพระอาจารย์มีแนวทาง ยังไงบ้างครับ
โอ้โฮเวลานี้ก็ค่อนข้างลำบากนะครับ
อืม
แต่ก็อย่างแรกผมก็ยังมองเรื่องอาจจะต้องเริ่มจากครอบครัวเขาก่อนภายใน
ครับ
เวลาที่ ธรรมะมันอยู่รอบๆตัวเขาอยู่แล้วครับ เวลาที่ครอบครัวเขาสามารถบ่มเพาะเขาต้องให้ความเอาใจใส่ดูแลเยาวชน เริ่มจากครอบครัวก่อนเลยครับที่ต้องเอาใจใส่
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เมื่อเวลาที่ มันเกิด เนี่ยความรักความอบอุ่นอะไรเงี้ยมันผมว่ามันเป็นกระบวนการสัมมาทิฏฐิแล้ว
ครับผม
การจะเข้าวัดหรือเขาไม่เข้าเลยหรือเขาอะไรผมว่าเขาอยู่ในกรอบแห่งธรรม
ครับ
ธรรมที่เป็นปรมัตถธรรมนะ
อืม
แต่ว่าในรูปแบบที่ว่าเขาต้องมาวัดอะไรผมก็จะไม่ยึดติดตรงนั้นว่าเราจะนี่ยังไง
พอบางวัดเข้ามาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะ
ใช่
ได้สิ่งดีๆออกไป
ทีนี้แต่ว่าต้องไม่ลืมนะครับว่าเด็กไม่ใช่เด็กทุกคนที่เขาจะไม่คิดจะเข้าวัด
อืม ใช่ใช่ใช่
เราควรจะโฟกัสเวลาเนี้ยเด็กที่เขามาที่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเลยไงครับ
ครับ
เด็กที่เขาพอยังจะเห็นเมื่อเช้าก็มี
อืมครับครับผม
เนี่ยเราก็ค่อยๆอย่างน้อยเราเป็นแบบอยู่ให้เห็นนะนี่สำคัญที่ครูบาอาจารย์ฝากให้ว่า
อืม ที
อยู่ให้เป็นแบบ
ทีนี้พระอาจารย์ ได้บอกว่าครอบครัวเป็นแบบเป็นอย่างแต่ถ้าเป็นยุคก่อนนะผมคิดว่ามันใช่เพราะว่าครอบครัวอยู่ในกลุ่มเล็กๆแคบแต่สมัยปัจจุบันนี้ครอบครัวส่วนมากจะเป็นครอบครัวที่แบบ คือ เป็นคนยุคใหม่
ครับ
คนคำว่าคนยุคใหม่เนี่ยหมายความว่าคุณก็รับเสพ โซเชียลอะไรเหมือนกันแล้วเป็นไปได้ไหมว่าครอบครัวที่เป็น พ่อเป็นแม่เนี่ย จะไป แสดงให้เห็น นะพฤติกรรมที่แบบ ให้ลูกเห็น พฤติกรรมที่นี้หมายถึงว่า ตามสังคมตามอะไรจึงเกิดความซึมซับกับลูก กับผู้อยู่ภายใต้การปกครองเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์
ผมว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่ครอบคือแน่ๆแหละครอบครัวมีอิทธิพลสำคัญในการที่จะ อาจจะสร้างเงื่อนไขขึ้นมาให้เขาว่าโอเคเล่นเล่นเท่านี้วันนี้
ใช่ใช่
ทำเท่านี้แล้ว เวลานี้มาอยู่กันกินข้าวพร้อมการกินข้าวเล็กๆเนี่ยเหมือนตอนเราเด็กๆเห็นไหมครับ
ใช่ใช่เป็นการสังสรรค์เป็นการ
ใช่ครับ
ได้คุยกันได้
ตอนเด็กๆเนี่ยไม่ว่ายังไงตอนเย็นเราต้องมานั่งกินข้าวด้วยกัน
แต่ผมเห็นบางครอบครัวนะตอนนี้มันมี สื่อโซเชียลมันเยอะเนอะเขาเล่นเรียวเล่นยูทูบอะไรกันเยอะมันเห็นบางครอบครัวมันก็มาเข้ามากินข้าวมาอะไรกันดูมีความสุขมีอะไรแล้ว บางครอบครัวนะเขาก็ถ่ายแค่ ภาพความสุขสันต์ของเขาเขาก็ได้มีรายได้เป็นแสนเป็นล้านเหมือนกันแต่ทีนี้ผมว่าการสังสรรค์ในกลุ่มเล็กๆเนี่ย มันมีประโยชน์แล้วประโยชน์ตรงเนี้ยมันจะช่วยได้ขนาดไหนครับที่จะออกไปเจอสังคมและไปตามสังคม
การที่คนเราได้คุยกันนั่นหมายความว่าการที่เราได้อาจจะระบายปัญหาบางอย่างให้กันและกันได้ฟัง
อืมครับ
ครับการระบายปัญหาการ ได้ถามความทุกข์ความสุข ในแง่พุทธจิตวิทยาก็คือเหมือนเป็นการ
อืม
บำบัดทุกข์ในตัวอยู่แล้วครับใน
ครับครับครับเหมือนได้ระบายได้ระบาย
ใช่ได้ระบายครับ แต่ว่าเวลานี้ที่มันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งคือกินข้าวด้วยกันจริงแต่ต่างคนกินไปด้วยแล้วก็
กินโอ <laughs> ต่างคนต่างเคลียร์
<chuckles>
เนี่ยเขาบอกว่าสังคมก้มหน้าเออ
ใช่ครับสังคมก้มหน้า
เป็น พระอาจารย์มองอย่างผมนะผมว่ามันเป็นเหตุที่ว่า ลูก เป็นลูกผู้เป็นลูกเนี่ยคือเข้าครอบครัวแล้วไม่สามารถที่จะอธิบายหรือไม่สามารถที่จะพูดความในใจให้กับพ่อกับแม่ฟังได้ก็เลยต้องอาศัยเพื่อนฝูงไประบายกับเพื่อนฝูงเป็นเหตุที่ว่า ต้องไปติดเพื่อนฝูงมากกว่า พ่อแม่ มันเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์
จริงๆครับมันเป็นไปได้เลยครับผมมันเป็นไปได้เลยที่บางเรื่องเวลานี้สังคมมันมีความเขาใช้คำว่ามีความสลับซับซ้อนนะครับ หมายความว่าสื่อบางอันที่อย่างสื่อในทางอนาจารอะไรเงี้ยครับ บางอันมันฉายภาพมาแม้แต่ละครบางอันเขาก็ยังเหมือนส่งเสริมให้คน มีมือที่สามมีอะไรใช่ไปแย่งไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีความวุ่นวาย
ไป อย่างนั้น ไม่ก็ได้ เหมือนกับเพลงเหมือนอะไรเนี่ยมันสมัยทุกวันเนี่ยผมว่าทำไมเขาแต่งเพลงล่อแหลมขนาดนี้
ใช่ครับ นั่นแหละครับมันจริงๆถ้ามัน เรื่องนี้เคยประชุมกันในผมเคยเข้าร่วมประชุมกับราชบัณฑิตยสถานแล้วคุยเรื่องนี้นะ
ครับผม
ตอนนั้นก็เป็นครูพระสอนศีลธรรมไปนามครูพระสอนศีลธรรม
ครับ
ก็เคยคุยกันแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆปัญหาเนี้ยมองเห็นชัดพร้อมร่วมกันเลยว่า มันควรจะมีหน่วยงานที่คัดกรองพวกเนี้ย
ครับผม
เนื้อเพลงที่
ใช่มันล่อแหลมแล้ว
มันล่อแหลมแล้วก็รายการบางอันที่มันไม่ เราจะไม่โจมตีนะแต่ว่ามันไม่ไปในทางที่มันเจริญหน่อย
มันมีบางรายการ ที่ ตั้งรายการสร้างรายการที่เราจะคุยเรื่องนี้โดยตรงอะมันมีอะครับเออ
มีครับใช่ ก็ไม่ผิดครับ รายการที่เขาจะทำอะไรมันก็เป็นไอ้นี่ของเขาแต่เพียงแต่ว่า ถ้ามันเป็นไปได้ก็คือตอนนั้นผมเสนอนะ
ครับผม
เวลานี้เด็ก7 ขวบมีบัตรประชาชนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับอืม
อ่า การจะเข้าถึง รายการทาง YouTube รายการนี้ใส่บัตรเลขบัตรประชาชนไปโอเคมันอาจจะมีเอาของพ่อคุณพ่อคุณแม่มาใส่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
ก็เวลานี้เทคโนโลยีมันไปไกลขนาดไหนก็คุณก็ให้สแกนหน้าด้วยสิครับแล้วก็สแกน
เออ
เด็ก7 ขวบจะเข้าสามารถนี่ได้ไหมคุณให้เขาใส่เลข
ครับ
เป็นเหมือนเป็นการขอ อะไรนะขออนุญาตในการเข้าถึง
อืม
เว็บไซต์นี้สื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ถ้าให้ทำอย่างนั้นพระอาจารย์
ถ้า
อย่างปัญหาทุกวันเนี่ยในเรื่องของ เออครับผมในเรื่องของการมิจฉาชีพเยอะ มันอาจจะมีผลตรงนั้นด้วยไหม
จริงๆอ่ะมันมีผลมากเลยครับมันแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่จริงๆเรื่องนี้น่าสนใจผมอยากจะคุยกับ
เออ ดังนั้น เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหน้าดีกว่าเนาะได้คุยกันเรื่องของตัวนี้งั้นอยากให้พระอาจารย์
ใช่ครับ
ธีรพลได้สรุปนิดนึงนะครับเรื่องทางสายกลางของคนรุ่นใหม่ว่ามีแนวทางยังไงหรือมี ที่จะดำเนินต่อไปครับ
อย่างที่บอกครับเวลานี้ทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทามันอาจจะต้องดูบริบทสังคมปัจจุบัน ทีนี้ สิ่งที่จะป้องกันได้ดีที่สุดสิ่งที่จะสร้างทางสายกลางให้เยาวชนได้ดีที่สุดคือเริ่มน่าจะเริ่มจากครอบครัวครับความรัก
อืม
ความอบอุ่นในครอบครัว
ครับเป็นหลัก
เป็นหลักก่อน ทีนี้มันมีความรักมันมีความเห็นถูกขึ้นในครอบครัวเนี้ยครับ
ครับ
คุณธรรมศีลธรรมผมคิดว่ามันก็ตามมาเป็น
ตามมาอืม
อัตโนมัติ
เป็นจุดแรกเป็นด่านแรกที่เราที่ทางสายกลางจะเดินไปอย่างคือ
เป็น เป็น ครอบครัวต้องช่วยคอยการสอดส่องดูแลปัญหาของกันและกันคอยถามคอย เนี่ย
ครับผม
ครับเพราะว่าเด็กเราดึงออกมาไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่ใกล้ชิดเขาเป็น
ครับ คือ คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ห้ามไปคบเพื่อนแต่ต้องดูห่างๆคอยชี้แนะแนว
ใช่
อยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับ EP นี้ก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ พีรพลมากครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับทางสายกลางของคนรุ่นใหม่นะครับขอฝากนะครับคุยเฟื่องเรื่องไม่รู้ กับสมชายไม่รู้ ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ